ดีลทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดของไทย เครื่องบินรบ F-16 Lightning จำนวน 10 ลำ จากสหรัฐอเมริกาจะถูกส่งมอบในปี 2026 สหรัฐอเมริกาได้บรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการในการส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 Lightning ใหม่จำนวน 10 ลำให้แก่ประเทศไทยในปี 2026 การเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงสมดุลด้านการป้องกันในภูมิภาคเอเชียอย่างชัดเจน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงรายละเอียดของดีลที่เป็นที่จับตามองนี้ สำรวจสมรรถนะและเทคโนโลยีของเครื่องบิน รวมถึงวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่มีต่อขีดความสามารถทางอากาศของไทย ความมั่นคงในภูมิภาค และยุทธศาสตร์ทางทหารในอนาคตห้ามพลาดกับการเปิดเผยราคาสเปค และเหตุผลว่าทำไมดีลนี้ถึงเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ประเทศไทยได้เครื่องบินรบ F-16 Lightning จำนวน 10 ลำจากสหรัฐอเมริกาในปี 2026 สหรัฐอเมริกาเซ็นสัญญาส่งมอบเครื่องบิน F-16 ให้ไทย F-16 Lightning 10 ลำกำลังเดินทางสู่ไทยในปี 2026 กองทัพอากาศไทยเสริมเขี้ยวเล็บด้วยดีล F-16 จากสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกายืนยันการส่งมอบเครื่องบินรบให้ไทย เปลี่ยนเกม ไทยเตรียมรับ F-16 Lightning 10 ลำ อัปเกรดกองทัพ 2026 ดีล F-16 ไทย สหรัฐอเมริกา F-16 Lightning เสริมกำลังอากาศไทย ไทยเซ็นดีลมูลค่าหลายพันล้านกับสหรัฐอเมริกา เพื่อ F-16 สหรัฐอเมริกาเสริมความสัมพันธ์ทางทหารกับไทยผ่านดีล F-16 ยุคใหม่ กองทัพอากาศไทยยกระดับด้วย F-16 ทำไมไทยถึงเลือก F-16 Lightning จากสหรัฐอเมริกา เจาะลึกดีล F-16 มูลค่าพันล้านของไทย อนาคตการป้องกันประเทศของไทย F-16 Lightning กำลังมา สหรัฐอเมริกาเตรียมส่งมอบเครื่องบินรบล้ำสมัยให้ไทยปี 2026 ไทยเสริมการป้องกันทางอากาศด้วยฝูงบิน F-16 Lightning ดีลเครื่องบินรบไทยสหรัฐอเมริกาส่งผลต่อสมดุลเอเชียอย่างไร ดีล F-16 Lightning การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของไทย F-16 ใหม่ของไทย สิ่งที่คุณต้องรู้ การส่งออกอาวุธของสหรัฐอเมริกา เจาะลึกดีล F-16 ไทย กองทัพอากาศไทยยุคใหม่กับ F-16 ในปี 2026 ข่าวด่วน สหรัฐอเมริกาจะส่งมอบ F-16 Lightning 10 ลำให้ไทย F-16 Lightning ครองน่านฟ้าไทย ไทยเสริมพันธมิตรทางทหารกับสหรัฐอเมริกา ด้วย F-16 การส่งมอบ F-16 ปี 2026 ไทยเสริมแสนยานุภาพทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประเทศไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพสหรัฐอเมริกา เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F-16 Lightning เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินรบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีลทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวกลาโหม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพอากาศ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแสนยานุภาพ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความมั่นคงโลก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวด่วน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอัปเกรดทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวการบิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอัปเดตกลาโหม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม USAF เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพอากาศไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพันธมิตรทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีลเครื่องบิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F-16 Fighter เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการป้องกันเอเชีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวการบินรายวัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครองน่านฟ้า เค เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการป้องกันไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทหาร 2026 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีลไทยสหรัฐอเมริกาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลังเครื่องบินรบ เครื่องบินรบไทย ดีลไทยสหรัฐ F-16 Lightning กองทัพอากาศไทย แสนยานุภาพเอเชีย ข่าวกลาโหม 2026 การส่งมอบเครื่องบินรบ กองทัพไทย การส่งออกอาวุธสหรัฐ กำลังทางอากาศไทย ข่าวการบินเอเชีย อธิบายดีลเครื่องบิน การอัปเกรดกองทัพไทย สเปค F-16 ข่าวกลาโหมโลก สมดุลกำลังเอเชีย พันธมิตรทางทหารสหรัฐ ราคาเครื่องบินรบ อัปเดตการบินทหาร F-16 ไทย 2026 เครื่องบินรบใหม่ ยุทธศาสตร์การป้องกันไทย ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐ ข่าวอากาศยานทหาร พลังน่านฟ้าไทย ดีลทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดของไทย เครื่องบินรบ F-16 Lightning จำนวน 10 ลำ จากสหรัฐอเมริกาจะถูกส่งมอบในปี 2026 สหรัฐอเมริกาได้บรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการในการส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 Lightning ใหม่จำนวน 10 ลำให้แก่ประเทศไทยในปี 2026 การเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงสมดุลด้านการป้องกันในภูมิภาคเอเชียอย่างชัดเจน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงรายละเอียดของดีลที่เป็นที่จับตามองนี้ สำรวจสมรรถนะและเทคโนโลยีของเครื่องบิน รวมถึงวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่มีต่อขีดความสามารถทางอากาศของไทย ความมั่นคงในภูมิภาค และยุทธศาสตร์ทางทหารในอนาคตห้ามพลาดกับการเปิดเผยราคาสเปค และเหตุผลว่าทำไมดีลนี้ถึงเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ประเทศไทยได้เครื่องบินรบ F-16 Lightning จำนวน 10 ลำจากสหรัฐอเมริกาในปี 2026 สหรัฐอเมริกาเซ็นสัญญาส่งมอบเครื่องบิน F-16 ให้ไทย F-16 Lightning 10 ลำกำลังเดินทางสู่ไทยในปี 2026 กองทัพอากาศไทยเสริมเขี้ยวเล็บด้วยดีล F-16 จากสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกายืนยันการส่งมอบเครื่องบินรบให้ไทย เปลี่ยนเกม ไทยเตรียมรับ F-16 Lightning 10 ลำ อัปเกรดกองทัพ 2026 ดีล F-16 ไทย สหรัฐอเมริกา F-16 Lightning เสริมกำลังอากาศไทย ไทยเซ็นดีลมูลค่าหลายพันล้านกับสหรัฐอเมริกา เพื่อ F-16 สหรัฐอเมริกาเสริมความสัมพันธ์ทางทหารกับไทยผ่านดีล F-16 ยุคใหม่ กองทัพอากาศไทยยกระดับด้วย F-16 ทำไมไทยถึงเลือก F-16 Lightning จากสหรัฐอเมริกา เจาะลึกดีล F-16 มูลค่าพันล้านของไทย อนาคตการป้องกันประเทศของไทย F-16 Lightning กำลังมา สหรัฐอเมริกาเตรียมส่งมอบเครื่องบินรบล้ำสมัยให้ไทยปี 2026 ไทยเสริมการป้องกันทางอากาศด้วยฝูงบิน F-16 Lightning ดีลเครื่องบินรบไทยสหรัฐอเมริกาส่งผลต่อสมดุลเอเชียอย่างไร ดีล F-16 Lightning การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของไทย F-16 ใหม่ของไทย สิ่งที่คุณต้องรู้ การส่งออกอาวุธของสหรัฐอเมริกา เจาะลึกดีล F-16 ไทย กองทัพอากาศไทยยุคใหม่กับ F-16 ในปี 2026 ข่าวด่วน สหรัฐอเมริกาจะส่งมอบ F-16 Lightning 10 ลำให้ไทย F-16 Lightning ครองน่านฟ้าไทย ไทยเสริมพันธมิตรทางทหารกับสหรัฐอเมริกา ด้วย F-16 การส่งมอบ F-16 ปี 2026 ไทยเสริมแสนยานุภาพทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประเทศไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพสหรัฐอเมริกา เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F-16 Lightning เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินรบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีลทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวกลาโหม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพอากาศ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแสนยานุภาพ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความมั่นคงโลก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวด่วน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอัปเกรดทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวการบิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอัปเดตกลาโหม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม USAF เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพอากาศไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพันธมิตรทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีลเครื่องบิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F-16 Fighter เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการป้องกันเอเชีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวการบินรายวัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครองน่านฟ้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการป้องกันไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทหาร 2026 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีลไทยสหรัฐอเมริกา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลังเครื่องบินรบ เครื่องบินรบไทย ดีลไทยสหรัฐ F-16 Lightning กองทัพอากาศไทย แสนยานุภาพเอเชีย ข่าวกลาโหม 2026 การส่งมอบเครื่องบินรบ กองทัพไทย การส่งออกอาวุธสหรัฐ กำลังทางอากาศไทย ข่าวการบินเอเชีย อธิบายดีลเครื่องบิน การอัปเกรดกองทัพไทย สเปค F-16 ข่าวกลาโหมโลก สมดุลกำลังเอเชีย พันธมิตรทางทหารสหรัฐ ราคาเครื่องบินรบ อัปเดตการบินทหาร F-16 ไทย 2026 เครื่องบินรบใหม่ ยุทธศาสตร์การป้องกันไทย ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐ ข่าวอากาศยานทหาร พลังน่านฟ้าไทย ดีลทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดของไทย เครื่องบินรบ F-16 Lightning จำนวน 10 ลำ จากสหรัฐอเมริกาจะถูกส่งมอบในปี 2026 สหรัฐอเมริกาได้บรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการในการส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 Lightning ใหม่จำนวน 10 ลำให้แก่ประเทศไทยในปี 2026 การเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้เปลี่ยน